สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ แนวข้อสอบใบขับขี่ หมวดที่ 1 กฎหมายจราจรว่าด้วยรถยนต์ นายกนำรถจักรยานยนต์สาธารณะของตนเองรับส่งภรรยาไปตลาดได้หรือไม่ กไก่ได้ เพราะภรรยานายกเป็นคนในครอบครัว ขอไข่ได้ เพราะรถจักรยานยนต์สาธารณะสามารถนำมาใช้ในกิจการส่วนตัวของเจ้าของรถได้ คอควายไม่ได้ เพราะรถจักรยานยนต์สาธารณะต้องนำมารับจ้างเท่านั้น งองูไม่ได้ เพราะรถจักรยานยนต์สาธารณะห้ามใช้ในกิจการส่วนบุคคลของเจ้าของรถ เฉลยข้อขอไข่ได้ เพราะรถจักรยานยนต์สาธารณะสามารถนำมาใช้ในกิจการส่วนตัวของเจ้าของรถได้ รถประเภทใดต่อไปนี้ใช้รับจ้างบรรทุกคนโดยสารได้ กไก่ รถจักรยานยนต์สาธารณะ ขอไข่ รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล ขอควาย รถยนต์ส่วนบุคคล งองู รถตู้ส่วนบุคคล เฉลยนะครับกไก่ รถจักรยานยนต์สาธารณะ รถยนต์ไว้เพื่อขายหรือเพื่อซ่อม ป้ายแดง ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ขับได้ในช่วงเวลาใดครับ กไก่ ขับได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ขอไข่ ขับได้ตลอดเวลา คอควาย ห้ามขับเพราะยังไม่ได้เสียภาษี งองู ขับได้ระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกครับ เฉลย ข้ององู ขับได้ระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกครับ รถที่ไม่ได้เสียภาษีในเวลาที่กำหนดต้องชำระเงินเพิ่มร้อยละเท่าใด กไก่ ร้อยละ 1 ต่อเดือน ขอไข่ ร้อยละ 1 ต่อปี ขอควาย ร้อยละ 10 ต่อเดือน หรืององู ร้อยละ 10 ต่อปีครับ เฉลย กไก่ ร้อยละ 1 ต่อเดือน รถที่ค้างชำระภาษีประจำปีติดต่อกันครบ 3 ปีแล้ว จะมีผลตามกฎหมายอย่างไรครับกไก่ ทะเบียนจะระงับ ขอไข่ สามารถนำรถไปตรวจสภาพและต่อภาษีประจำปีได้ คอควาย สามารถกระทำได้ตามข้อ 1 และ 2 งองู สามารถนำรถไปแจ้งไม่ใช้ตลอดไปและจดทะเบียนใหม่ได้ครับ เฉลยกไก่ ทะเบียนจะระงับ ข้อใดถูกต้องกไก่ รถยนต์อายุการใช้งานครบ 5 ปี ประสงค์จะต่อภาษีประจำปีต้องนำรถไปตรวจที่สถานตรวจสภาพเอกชน ขอไข่ รถยนต์อายุการใช้งานครบ 7 ปี ประสงค์จะต่อภาษีประจำปี ต้องนำรถไปตรวจที่สถานตรวจสภาพเอกชน คอควาย รถจักรยานยนต์อายุการใช้งานครบ 7 ปี ประสงค์จะต่อภาษีประจำปี ต้องนำรถไปตรวจที่สถานตรวจสภาพเอกชน งองู รถยนต์อายุการใช้งานครบ 10 ปี ประสงค์จะต่อภาษีประจำปี ต้องนำรถไปตรวจที่สถานตรวจสภาพเอกชน เฉลย ขอไข่ รถยนต์อายุการใช้งานครบ 7 ปี ประสงค์จะต่อภาษีประจำปี ต้องนำรถไปตรวจที่สถานตรวจสภาพเอกชน ข้อใดถูกต้อง รถจักรยานยนต์อายุการใช้งานครบ 5 ปี ประสงค์จะต่อภาษีประจำปี ต้องนำรถไปตรวจที่สถานตรวจสภาพเอกชน ขอไข่ รถยนต์อายุการใช้งานครบ 5 ปี ประสงค์จะต่อภาษีประจำปี ต้องนำรถไปตรวจที่สถานตรวจสภาพเอกชน คอควาย รถจักรยานยนต์อายุการใช้งานครบ 7 ปี ประสงค์จะต่อภาษีประจำปี ต้องนำรถไปตรวจที่สถานตรวจสภาพเอกชน งองู รถยนต์อายุการใช้งานครบ 10 ปี ประสงค์จะต่อภาษีประจำปี ต้องนำรถไปตรวจที่สถานตรวจสภาพเอกชน เฉลยนะครับ ข้อกอไก่ รถจักรยานยนต์อายุการใช้งานครบ 5 ปี ประสงค์จะต่อภาษีประจำปี ต้องนำรถไปตรวจที่สถานตรวจสภาพเอกชน ข้อใดถูกต้องในขณะขับรถกไก่ ผู้ขับรถต้องมีสำเนาใบอนุญาตขับรถ และใบคู่มือจดทะเบียนรถ ขอไข่ ผู้ขับรถต้องมีใบอนุญาตขับรถ และใบคู่มือจดทะเบียนรถ คอควาย ผู้ขับรถต้องมีใบอนุญาตขับรถ และสำเนาภาพถ่ายใบคู่มือจดทะเบียนรถ งองู ผู้ขับรถต้องมีสำเนาใบอนุญาตขับรถ และสำเนาใบคู่มือจดทะเบียนรถนะครับ เฉลยข้อขอไข่ ผู้ขับรถต้องมีใบอนุญาตขับรถ และใบคู่มือจดทะเบียนรถ ข้อใดถูกต้อง กไก่ ใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะใช้แทนใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลได้ ขอไข่ ใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะใช้แทนใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลได้ ขอควาย ใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะใช้แทนใบอนุญาตขับรถยนต์3ล้อส่วนบุคคลได้ งองู ใบอนุญาตขับรถยนต์3ล้อสาธารณะใช้ใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลได้ครับ เฉลยข้อขอไข่ ใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะใช้แทนใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลได้ ข้อใดถูกต้อง กไก่ ใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์สาธารณะใช้แทนใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลได้ ขอไข่ ใบอนุญาตขับรถยนต์3ล้อสาธารณะใช้แทนใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลได้ ขอควาย ใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะใช้แทนใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลได้ งองู ใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะใช้แทนใบอนุญาตขับรถยนต์3ล้อส่วนบุคคลได้ครับ เฉลยกไก่ ใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์สาธารณะใช้แทนใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลได้ ข้อใดถูกต้อง กไก่ ใบอนุญาตขับรถยนต์3ล้อสาธารณะใช้แทนใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลได้ ขอไข่ ใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะใช้แทนใบอนุญาตขับรถยนต์3ล้อส่วนบุคคลได้ ขอควาย ใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะใช้แทนใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลได้ งองู ใบอนุญาตขับรถยนต์3ล้อสาธารณะใช้แทนใบอนุญาตขับรถยนต์3ล้อส่วนบุคคลได้ครับ เฉลยข้ององู ใบอนุญาตขับรถยนต์3ล้อสาธารณะใช้แทนใบอนุญาตขับรถยนต์3ล้อส่วนบุคคลได้ครับ หากประสงค์จะเปลี่ยนประเภทใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราวเป็นประเภทส่วนบุคคลชนิด5ปีข้อใดถูกต้อง กไก่ สามารถเปลี่ยนได้ล่วงหน้า30วัน ขอไข่ สามารถเปลี่ยนได้ล่วงหน้า60วัน คอควาย สามารถเปลี่ยนได้ล่วงหน้า1เดือน หรือข้ององู สามารถเปลี่ยนได้ล่วงหน้า3เดือนครับ เฉลยข้อขอไข่ สามารถเปลี่ยนได้ล่วงหน้า60วัน ใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลชนิด 5 ปี ต่ออายุได้ล่วงหน้ากี่เดือนครับ กไก่ 1 เดือน ขอไข่ 3 เดือน คอควาย 4 เดือน หรืององู 6 เดือนครับ เฉลยข้อขอไข่ 3 เดือน นายกเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ ประสงค์จะขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราวจะต้องดำเนินการที่ใด กไก่ สำนักงานขนส่งจังหวัด และสำนักงานขนส่งจังหวัดสาขาทุกแห่ง ขอไข่ สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ยกเว้นกรุงเทพมหานคร คอควาย สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ยกเว้นสำนักงานขนส่งจังหวัดยะลา สาขาอำเภอเบตง งองูผิดทุกข้อนะครับ เฉลยข้อกอไก่ สำนักงานขนส่งจังหวัด และสำนักงานขนส่งจังหวัดสาขาทุกแห่ง ผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์ชั่วคราวต้องมีอายุกี่ปีครับกไก่ไม่ต่ำกว่า 15 ปีบริบูรณ์ ขอไข่ไม่ต่ำกว่า 16 ปีบริบูรณ์ คอควายไม่ต่ำกว่า 17 ปีบริบูรณ์ หรืององูไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ครับ เฉลยข้ององู ไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ครับ นายชายพิการไม่มีนิ้วมือข้างซ้าย ประสงค์ขอรับใบอนุญาตรถขับรถยนต์ชั่วคราวได้หรือไม่ครับกไก่ไม่ได้ เพราะนายชายเป็นผู้มีร่างกายพิการ ขอไข่ไม่ได้ เพราะขัดต่อระเบียบของกรมการขนส่งทางบก คอควายได้ เพราะหากนายชายมีบัตรผู้พิการ หรืององูได้ เพราะไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้นะครับ เฉลยข้ององู ได้ เพราะไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้นะครับ บุคคลในข้อใดต่อไปนี้ บุคคลใดสามารถขอรับใบอนุญาตขับรถได้กไก่ นายชายไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเป็นที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ ขอไข่ นายหญิงเป็นบุคคลวิกลจริตจิตฟั่นเฟือน คอควาย นายดำเป็นผู้อยู่ระหว่างถูกยึดใบอนุญาตขับรถ งองู นายแดงเป็นวัณโรค เฉลยนะครับ ข้อกอไก่ นายชายไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเป็นที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ นายแดงประสงค์ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะข้อใดถูกต้อง กไก่ นายแดงไม่เป็นบุคคลวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือน ขอไข่ นายแดงต้องได้รับอนุญาตขับรถมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี คอควาย นายแดงไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ งองู ถูกทุกข้อ เฉลยนะครับ ข้ององู ถูกทุกข้อ ผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร กไก่ ต้องรู้จักถนนและทางหลวงในจังหวัดที่ขอรับใบอนุญาตขับรถพอสมควร ขอไข่ อายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ คอควาย มีประสบการณ์ในการขับรถมาแล้วอย่างน้อย 5 ปี งองู ต้องมีใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์และใบอนุญาตขับรถยนต์ เฉลยนะครับ ข้อกอไก่ ต้องรู้จักถนนและทางหลวงในจังหวัดที่ขอรับใบอนุญาตขับรถพอสมควร หากปรากฏภายหลังว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการขอรับใบอนุญาตขับรถ คุณจะปฏิบัติอย่างไรครับ กไก่ แจ้งให้นายทะเบียนทราบเพื่อเพิกถอนใบอนุญาตและนำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืนกรมการขนส่งทางบกไป ขอไข่ แจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาต คอควาย ใช้ใบอนุญาตขับรถนั้นต่อไป งองู นำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืน เฉลยนะครับ ข้อกอไก่ แจ้งให้นายทะเบียนทราบเพื่อเพิกถอนใบอนุญาตและนำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืนกรมการขนส่งทางบกไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ